กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดดวงพยากรณ์ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับผู้ที่เกิดวันอังคาร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามผู้ที่เกิดวันอังคาร หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าวันอังคาร ถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีของเช้าวันพุธ ด้านการงานค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับสภาวะแข่งขันสูง โดยเฉพาะนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะกำลังสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านนะคะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเครื่องดื่มก็มีการนะคะแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นยังมีเสน่ห์ยังมีสติในการเพิ่มนะคะมูลค่าให้กับตัวเอง โดยอาศัยในเรื่องของความขยันขันแข็ง และความตรงต่อเวลานะคะ การคงเส้นคงวาของเรา การสม่ำเสมอของเรา และการมีใจซื่อของเรา ทำให้คุณนั้นสามารถนะคะที่จะอยู่แถวหน้าได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใครคิดจะแข่งขันกับผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนกันยายนมีโอกาสพ่ายแพ้ไปค่ะเพราะความใจสู้ของคุณนะคะ และสำหรับใครที่ทำธุรกิจแล้วคุณเกิดวันอังคาร อาจจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยทำให้เราต้องปรับตัว ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุน ลดพนักงาน หรือนะคะ ปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันอาจจะท้าทายนะคะ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นสู้ต่อไป เพราะว่าจุดหมายปลายทางนั้นคุณนะคะ ได้ไปต่อแน่นอนและสำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ คุณนะคะ ควรที่จะต้องรู้จริงในสิ่งที่คุณศึกษา นั่นหมายถึงจะเรียนเรียนเล่นๆไม่ได้ต้องเอาจริงเอาจังเพราะสิ่งที่คุณกำลังเรียนในเดือนกันยายนเนี่ยจะต่อยอดทำให้คุณนั้นนะคะมีโอกาสที่ดีในอนาคต และสิ่งที่คุณเนี่ยได้ทำหรือศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้คุณนั้นผ่านบททดสอบในชีวิตที่ยากไปได้ค่ะ และการเจรจาเนี่ยเพื่อขอลดนะคะเงื่อนไขบางอย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะบางท่านเนี่ยนะคะอาจจะทำธุรกิจอยากจะขอลดค่าเช่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้อ่าหรือบางท่านเนี่ยอาจจะทำงานเอ่อประจำแต่เราเนี่ยเอ่อรู้สึกว่านะคะมีงานเนี่ยที่โหลดหนักที่เราเราอยากจะขอลดนะคะงานตรงนั้นลงเนี่ยการเจรจาเหล่านี้นะคะต้องบอกเลยนะคะจะเป็นไปได้มากกว่าที่คุณคิดดังนั้นให้ไปพูดให้ไปเจรจาอย่าเพิ่งไปกลัวอย่าเพิ่งไปกังวลอย่าเพิ่งไปนะคะรู้สึกว่าเรานั้นจะต้องทำในหน้าที่ที่เราไม่ได้ทำเยอะจนเกินไป และความมีอัธยาศัยและอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณนี่แหละทำให้คุณได้รับการต้อนรับนะคะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ตามแต่ต้องระวังความลังเลในตัวคุณนะผู้ที่เกิดวันอังคารความลังเลความคิดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยจนรวดเร็วเกินไปอาจจะทำให้คนรอบตัวตามไม่ทันแล้วคุณนั้นอาจจะต้องมานั่งเสียเวลาอธิบายอีกว่านะคะสิ่งที่คุณคิดเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอ่ามันก็จะทำให้เสียเวลาในการอธิบายไปเรื่อยๆค่ะและถ้าต้องการอะไรสื่อสารพูดไปเลยค่ะตรงประเด็นชัดเจนก็จะช่วยนะคะทำให้ธุรกิจและงานประจำของคุณนั้นได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาเรียกว่าสภาพคล่องดีค่ะมีรายรับที่เป็นล่ำเป็นสันนะแต่ก็จะมีคนเนี่ยมาคอยตอดตลอดไม่ว่าเราจะซื้ออะไรมาซื้อขนมซื้อข้าวอะไรมาเนี่ยก็จะมีคนมาคอยตอดมาคอยนะคะช่วยกินช่วยใช้นะคะและสำหรับเดือนกันยายนข่าวดีค่ะผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมีจังหวะที่ดีนะในการปลดหนี้นะคะแล้วก็จะทำให้คุณนั้นมีเครดิตในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น แต่ปลดหนี้แล้วนะคะมีการเงินที่ดีแล้วเนี่ยก็อย่าพยายามสร้างหนี้ใหม่อย่าพยายามใช้เงินอย่างมือเติบนะคะส่วนเรื่องโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนกันยายนเนี่ยจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครนะคะที่ยังไม่เคยทำความสะอาดห้องพระเลยไม่เคยเปลี่ยนน้ำพระไม่เคยนะคะถวายพวงมาลัยพระนะคะก็อย่างไรก็ดีดูแลห้องพระดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณให้ดีเพราะว่านะคะในงวดตลอดทั้งเดือนกันยายนผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีโอกาสมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอย่าลืมนะคะคุณก็จะได้รับแรงผลักดันแรงช่วยเหลือจากบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วดังนั้นเวลาทำบุญเนี่ยก็นะคะพยายามที่จะกรวดน้ำอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษของคุณด้วยค่ะ ด้านความรักนะคะคนโสดที่เกิดวันอังคารในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าหายเหงาค่ะจะมีคนให้ควงแขนนะคะเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดจากเพื่อนอาจจะเกิดจากคนรู้จักนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น และนะคะการพัฒนาครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีนะคะเสียงทักเสียงทวงเนี่ยหรือเสียงต่อต้านจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทเพื่อนที่ทำงานบ้างแต่อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยก้าวไปอย่างมั่นคงเพราะว่าคนที่คุณเลือกแล้วหรือคนที่คุณรักแล้วอาจารย์เชื่อว่าผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยคิดดีแล้วนะคะอย่างไรก็ดีก้าวต่อไปถึงแม้ว่านะคะกลัวว่ามันจะเสียใจไม่ต้องไปกลัวความรักเราจะไม่มีความกลัวเด็ดขาดส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในเดือนกันยายนต้องใจเย็นๆค่ะอารมณ์อร่วยให้กันนะคะมากยิ่งขึ้นเพราะมิฉะนั้นถ้าไม่อารมณ์อร่วยคงคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าพูดเป็นทะเลาะนะคะพูดเป็นอีกฝ่ายนึงมาค้อนใส่มาชักสีหน้าใส่มากล่าวหาเราว่าเราบ่นนะคะมันก็เลยทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัดในเรื่องของความรักนะคะเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้ค่ะและสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะผู้ที่เกิดในวันอังคารในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องระวังเรื่องตับ นะคะการนอนไม่พอการดื่มน้ำน้อยนะคะการที่เรานั้นนะคะเอ่อนอนหลับไม่สนิทนะคะดังนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารท่านใดติดซีรีส์อยู่นะคะในช่วงเดือนกันยาก็เพลาๆบ้างแบ่งเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเรานอนไม่หลับตับเราอ่อนแอนะคะหรือเรามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้นะคะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราระยะยาวได้นะคะไม่ใช่ว่านะคะเพื่อนเราเนี่ยนอนดูซีรีส์เนี่ยนะสิบตอนเนี่ยดูเสร็จภายในสองวันเราก็เอาบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนะคะมีนะคะกลไกในการนอนหลับหรือสิ่งที่เอ่อเป็นกลไกในร่างกายเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะบางครั้งบางคนอดนอนได้บางคนอดนอนไม่ได้นั่นเองและสำหรับนะคะในเรื่องของการทำบุญอย่างที่บอกค่ะผู้ที่เกิดวันอังคารต้องทำบุญเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษทำบุญเกี่ยวข้องกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วการทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพหรือการทำบุญเกี่ยวข้องกับนะคะคนตายไร้ญาติเนี่ยจะเป็นการทำบุญที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารในดวงขึ้นมันเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่มันเหมือนกับชีวิตของเรามันดูสู้ซ่ามันดูมีอะไรให้เราเนี่ยได้ทำนะคะมากกว่าการที่เรานั้นนะคะนั่งเครียดไปวันๆและสิ่งที่อาจารย์จะฝากไว้นะคะให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารนะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาบอกว่าไฟข้างนอกหรือความร้อนข้างนอกมันเผาเราได้แค่ภายนอกมันอาจจะทำให้เราระคายผิวระคายอารมณ์รู้สึกโกรธรู้สึกหงุดหงิดบ้าง แต่นะคะไฟที่มันเผาอยู่ในทรวงไฟที่มันเผาอยู่ในตัวเราที่เกิดขึ้นจากความต้องการที่มากเกินไปไม่ว่าจะเป็นรักมากโลภมากโกรธมากหรือหลงมากสิ่งเหล่านั้นนะสิน่ากลัวดังนั้นก่อนที่จะไปดับไฟข้างนอกเช็คตัวเองก่อนว่าไฟในอกไฟในทรวงของเราเนี่ยมันมีไหมความใจร้อนทุกคนมีได้ค่ะแต่เราก็ต้องมีสติมากพอที่จะควบคุมความใจร้อนเหล่านั้นได้ด้วยขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ